สวัสดีค่ะ พบกับรายการเพาะเมล็ดฝันสืบสานวรรณกรรม Writer Zeed นะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งใหม่ค่ะที่เราได้มาในสถานที่ใหม่ค่ะ หอมไปด้วยกลิ่นหนังสือนะคะ เราเรียกว่าห้องสมุดมารวยค่ะ ทำไมครั้งนี้ Writer Zeed ของเราถึงได้มาที่ห้องสมุดมารวยนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกับอาจารย์ชมัยภรแสงกระจ่างกันนะคะ เกี่ยวกับโครงการ Writer Zeed ครั้งใหม่ของเราค่ะ วันนี้เอ่อ Writer Zeed ของเราทำไมถึงมาที่ห้องสมุดมารวยค่ะ
ก็ มันครั้งที่หกแล้ว คือขอของกระทรวงวัฒนธรรมไปห้าครั้งแล้ว ก็มีความรู้สึกว่า เขาอาจจะไม่ให้
เอ้า
คือถ้าคือถ้าเราขอไปนานๆเนี่ยบางทีเขาก็จะดูว่า เออเขาก็แบ่งมาให้คนอื่นบ้าง เพราะว่าศิลปินแห่งชาติทุกคนก็สามารถขอเงินจากกระทรวงวัฒนธรรมในในกองทุนนี้ได้ เราก็เลยทดย้ายมาที่ ที่ตลาดหลักทรัพย์บ้างค่ะ
ตลาดหลักทรัพย์ แห่งประเทศไทย
ใช่ค่ะ
ค่ะ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยก็คือเป็น เจ้าของห้องสมุดมารวยอ่ะพูดแบบนี้ก็ได้เนาะ
อ่าใช่ใช่
ค่ะ ห้องสมุดมารวยนี่คือเป็นห้องสมุดที่มีหนังสือมากมายที่แบบว่าเราสามารถมาใช้บริการได้
ใช่ใช่ตามตามเท่าที่ทราบนะว่ามีทุกประเภทเลยไม่ใช่มีแต่เฉพาะเรื่องการเงิน
ค่ะ ค่ะ แล้วตลาดหลักทรัพย์เข้ามา ช่วยสนับสนุนโครงการ Writer Zeed ได้ยังไง
ตลาดหลักทรัพย์ใจดีไงคือคือคือตอนตอนแรกเนี่ยเอ่อเราเคยมาอ่านบทกวีให้กับห้องสมุดมารวยของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก่อน
ใจดีใช่ไหม
มันก็เกิดสายสัมพันธ์ระหว่าง ตลาดหลักทรัพย์กับวงการวรรณกรรม จริงๆก็สืบมาตั้งแต่ท่านประธานคนเก่านั่นแหละ ตั้งแต่คุณชัยวัฒน์วิบูลย์สวัสดิ์ท่านเป็นคนสนใจเรื่องหนังสือหนังหาอยู่แล้วมันก็เลยสืบๆกันมา นี้เราก็พอเราไม่ได้ขอเงินของกระทรวงวัฒนธรรมเราก็เริ่ม เริ่มหาสปอนเซอร์ใหม่ ก็มาขอทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย พอดีตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยมี เป็นระยะที่กำลังเหมือนกับว่ากำลัง จะก้าวสู่ปีที่ห้าสิบ ก็เลยอยากจะทำกิจกรรมอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของชีวิตเรื่องของวรรณกรรมเรื่องของวัฒนธรรมด้วย
ก็เข้ามาพอดีเลยกับโครงการ Writer Zeed ซึ่งครั้งนี้เราประกวดด้านอะไรคะ
ประกวดเรื่องสั้นกับสารคดีขนาดสั้น
เรื่องสั้นสารคดีขนาด
กับสารคดีขนาดสั้น
คือทั้งสองอย่างประกวด
ประกวดไว้ด้วยกันเลยคือนี่เป็นอะไรล่ะเป็นธรรมเนียมของ
ไว้ด้วยกัน
ของ Writer Zeed อ่ะคือทำอะไรก็แปลกๆอยู่เสมอ
อืม
คืองานคนละประเภทก็สามารถเอามาตัดสินร่วมกันได้
อืม
ก็เลยคือตัดสินร่วมกันหมายความว่ามันมาอยู่ในโครงการเดียวกันมันมาเป็นประเภทที่ประกวดเหมือนกันแต่ว่าแต่ละประเภทมันก็จะมีความโดดเด่นของตัวเองแล้วก็ค่อยเอามาเทียบกันตอนสุดท้ายเลย
ในคอนเซปต์ว่า
ในคอนเซปต์ของปีนี้ของคราวนี้ก็คือวิชาชีวิต
ค่ะ วิชาชีวิต
วิชาชีวิต
วิชาชีวิตแต่ว่าสามารถตั้งชื่อหรืออะไรเป็นคอนเซปต์ใหญ่ใช่ไหมคะ
เป็นคอนเซปต์รวมเพราะฉะนั้นคนที่จะประกวดในหัวข้อนี้ต้องคิดชื่อตัวเองใหม่นะคะไม่ใช่ชื่อวิชาชีวิต
อ๋อ อืม อ๋อแต่ถ้าถ้าจะใช้ชื่อวิชาชีวิตก็ได้ใช่ไหมคะคือแบบ
ก็ได้เหมือนกันแต่
ตั้งไม่ออกไงตั้งไม่เป็นไง
ถ้าใช้วิชาชีวิตเลยเนี่ยคุณต้องเขียนใหญ่มากนะ
อ๋อ
อ่าคุณต้องเขียนมหาศาลเลยนะไหวไหมล่ะ
อืม ก็อาจจะไหวแล้วแต่บางคน
อ่าถ้า อาจจะได้เล่มนึงอ่ะ
ไม่ได้ต้องห้ามเกินยี่สิบห้าหน้าใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องกำหนดจริงๆอ่ะเคยคิดว่า
อ๋อ
Writer Zeed เนี่ยจะตามใจคนเขียนทุกอย่าง
อืม
แต่ว่าคราวนี้มาตั้งสติได้ว่าถ้าตามใจคนเขียนทุกอย่างเราอาจจะได้วิชาชีวิตเป็นนวนิยายเรื่องยาวมาทั้งที่เราประกวดสารคดีและเรื่องสั้น
อืมแต่
ก็เลยต้องบอกว่ายี่สิบห้าอย่าเกิน
อย่าเกินยี่สิบห้าตั้งแต่หนึ่งจนถึงยี่สิบห้า
ถูกต้องค่ะถ้าใครเขียนหนึ่งหน้าแล้วทำให้เราเข้าใจเราเข้าใจสิ่งที่ตัวเองกำลังจะเขียนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิชาชีวิตได้โอเค
วิชาชีวิต ครึ่งหน้า
ได้ได้ค่ะบรรทัดเดียวก็ได้ถ้าคุณเก่ง
อ่าบรรทัดเดียวก็ได้นะคะเรื่องสั้นหนึ่งบรรทัด
ตอนนี้ก็ส่งมาแล้วค่ะสองสอง
สองบรรทัด
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
สองคนแล้วค่ะ
อ๋อมาสองคนแล้วนะคะไวมากค่ะเพิ่งประกาศไปนะคะ
ประกาศปุ๊บส่งปั๊บเลยไม่เข้าใจ
ก็คือเป็นเรื่องสั้นหรือสารคดีขนาดสั้น
ถูกต้อง
ไม่เกิน
ยี่สิบห้าหน้า
ยี่สิบห้าหน้า ขนาดสิบหกปอยต์ไหมเหมือนเดิม
ใช่เหมือนเดิม
ขนาดสิบหกปอยต์แล้วแล้วมีข้อกำหนดอย่างอื่นไหมคะ
ข้อกำหนดอย่างอื่น
แบบห้ามอะไร
ก็ขอ
ห้ามส่งเกินกี่เรื่องอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่คือส่งทุกประเภทได้คือสมมุติเราเราเก่งทั้งสารคดีทั้งเรื่องสั้นจะส่งทั้งสองประเภทก็ได้ถ้าคิดว่าตัวเองชำนาญส่งส่งมากกว่าหนึ่งเรื่อง
ส่งมากกว่าหนึ่งเรื่องได้
ได้
ส่งมากกว่าหนึ่งเรื่องทั้งสองประเภทก็ได้
เออได้
จะส่งกี่เรื่องก็ได้แต่
ถูก
ให้ปริ้นมาส่งใช่ไหมคะ
<laughs> คืออันนี้เนื่องจากว่าเรามีไม่มีคณะธุรการประจำตัวนะคะเราก็เลยต้องขอให้ท่านส่งสามชุด
สามชุด
เพราะว่านี่เป็นปีแรกค่ะที่มีกรรมการสามคน
อ๋อมีคนช่วยอ่าน
ปกติอ่านคนเดียวค่ะ
จริงๆอ่านคนเดียวก็ดีกว่านะคะ
ก็ดีเหมือนกันนะคะแต่มันเหนื่อยอะค่ะ
อ๋อ อ่านสามคนก็เหนื่อยสามคน
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะก็
คือเหนื่อยเหนื่อยสามคนแต่มัน เวลาที่จะตัดสินนะมันอาจจะรู้สึกว่าเออ มันยังมีคนอื่นมาช่วยผ่อนเบาเนาะถ้าตัดสินคนเดียวนี่มันเหมือนต้องโอ้โหถ้าเราพลาดไปไม่ละเอียดถี่ถ้วนอาจจะทำให้คนที่เก่งๆหายไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็มีคนมาช่วยคานเนี่ยค่ะก็คือเราได้เราได้เงินกรรมการที่กรรมการอ่านด้วยค่าสัมมนาคุณกรรมการเราก็ขอจากตลาดหลักทรัพย์
อืม อ๋ออันนี้มันจะมีการคัดเลือกรอบแรก กับ รอบชิงชนะเลิศถูกไหมจะเป็นสองรอบใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
รอบแรกกี่เรื่องคะ
รอบแรก
รอบแรก
ยี่สิบเรื่อง
ยี่สิบเรื่องซึ่งยี่สิบเรื่องนี้ก็จะจะได้ค่าขนมแล้วใช่ไหมคะ
ได้ค่าขนมแปดร้อย
ได้ค่าขนมแล้วนะคะแล้วพออีกรอบชิงชนะเลิศต้องบอกรอบชิงชนะเลิศก็จะมีกี่รางวัลคะสาม
มีสามรางวัล
สามรางวัลคือ
รางวัลชนะเลิศรางวัล
มันมีรางวัลชมเชยด้วยนี่รางวัลชมเชยตั้งเจ็ดรางวัลใช่ไหมคะ
ก็ ทั้งหมดสิบ
อ่ารางวัลชมเชยเจ็ด รางวัลที่สาม
รางวัลที่หนึ่งที่สองที่
สามสองหนึ่ง
สามใช่หนึ่งสองสามชมเชยสิบรางวัลทั้งหมดรวมกัน
ชมเชย อืมคือเขาชมเชยก็มีค่าขนมส่วนรางวัลที่
รางวัลที่หนึ่งก็ได้หมื่นหนึ่งนี่เป็นครั้งแรกนะที่ Writer Zeed มีเงินรางวัลแบบเอาจริงเอาจังหน่อย
อ่าทุกทีไม่จริงเหรอคะก็ที่ก็จริงค่ะ
ก็ <laughs> จริงจริงแต่คราวนี้มันดู มันดูเรื่องสั้นปกติถ้าเราเราประกวดเรื่องสั้นเนี่ยเราจะมีเงินรางวัลน้อย เพราะว่ายังยังตอนยังมีความเชื่อมั่นว่า
อยากให้หลายๆเรื่อง
ถูกต้องเดี๋ยวนี้แต่ตอนนี้เราก็ได้หลายๆเรื่อง
นี่ก็ได้หลายเรื่องมากนะคะให้ทุกคนเลย
ใช่แต่เราให้รางวัลที่หนึ่งเยอะด้วย
ในการตัดสินก็คือกรรมการก็จะ สามคนตัดสินจนถึงรอบชิงชนะเลิศหรือว่ายังไงคะ
ถึงรอบชิงชนะเลิศเลย
กรรมการอ่านตั้งแต่รอบแรกอะค่ะ
ถูกต้องค่ะ
สามท่าน
ค่ะสามคนนี้ต้องทำงานหนักค่ะ
อื มค่ะการ จัดส่งก็เป็นไปรษณีย์ถูกไหมต้องส่งเป็นเป็นเป็น
ถูกค่ะ ส่งไปรษณีย์ส่งไปที่บ้านของเอ่อ ประธานโครงการเลยค่ะบ้านชมัยภร
ค่ะก็คือคุณชมัยพร
ค่ะบ้านเลขที่สิบเอ็ดนะคะซอยหมู่บ้านนักกีฬาสี่แยกหนึ่งขีดสองแขวงทับช้างเขตสะพานสูงกทมหนึ่งศูนย์สองห้าศูนย์
<laughs>
หนึ่งศูนย์สองห้าศูนย์นะคะหลายคนชอบไปเขียนเป็นหนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์
มีอะไรจะฝากถึงคนที่อยากจะเขียน อยากจะส่งบางมีหลายคนที่ เอ่อสอบถามมาแล้วนะคะหลังจากเราประกาศไป ก็
ถาม
อยากจะส่งอย่างนั้นอย่างนี้ทำยังไงดีส่งอะไรดีอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือทำความเข้าใจเรื่องวิชาชีวิตให้ชัดเจนว่าจะเขียนอะไรเขียนออกมาจากใจเขียนออกมาจริงๆแล้วก็ตามความสั้นยาวตามที่ตามที่มันควรเป็นนะไม่ต้องพยายามดันให้ไปถึงยี่สิบห้าหน้านะคะ เอ่อเราไม่ได้ไม่ประสงค์จะอ่านยี่สิบห้าหน้าที่ไม่มีอะไรเราประสงค์ที่จะอ่านกี่หน้าก็ได้แต่ขอให้มีอะไรตามหัวข้อที่กำหนด
อาจจะสามหน้าก็ได้หนึ่งหน้าก็ได้ถ้ามันแน่นแล้วเป็นเป็นตอบคำถามวิชาชีวิตแล้ว
ได้ค่ะ ถูกต้อง ถูกต้องก็บอก ถูกบอกแล้วว่าหนึ่งบรรทัดก็ได้ไง
หนึ่งบรรทัดก็ได้
อืมถ้าทำได้
หมดเขตส่งเมื่อไหร่คะ
สามสิบกันยาค่ะ
สามสิบกันยาก็คือวันสุดท้ายปั๊มตาไปรษณีย์
ค่ะ สามสิบกันยา
สามสิบกันยานับจากไปรษณีย์ต้นทาง
ถูกต้องค่ะ
ค่ะนะคะก็
สามสิบกันยาปีหกเจ็ดนะคะ
อ๋อค่ะไม่ใช่ปีหน้านะเดี๋ยวจำผิด
ปีหกเจ็ดค่ะ
ค่ะก็เรียกว่ามีรางวัลรออยู่มีคณะกรรมการรออ่านอยู่มีต้นฉบับอะไรใครอยากเขียนอะไรให้รีบใช่ไหมคะมันจะถึงแล้วค่ะ
ใช่
<laughs>
อีกสองเดือน
อีกสองเดือนนะคะรีบกลั่นวิชาชีวิตกันออกมาอาจารย์จะ cheer up คนที่อยากส่งไหมคะ
อ๋อถ้า ถ้ารู้สึกว่า กำลังมีอะไรบางอย่างในชีวิตอ่ะที่มันมีอยู่ในชีวิตแล้วเราก็เราก็เรายังอาจจะยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะให้เร่งค้นหาให้เร่งเอ่อสอบสอบเข้าไปข้างในของตัวเองสอบสวนตัวเองอ่ะจนกว่าจะค้นพบว่านั่นมันคือคำตอบของชีวิตซึ่งสามารถจะเขียนเป็นส่วนหนึ่งของวิชาชีวิตได้ ก็ทำเลยค่ะลงมือเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ